แม่แม่ แม่ แม่กล้วยอะไร
โอ้
เอออ้าวกล้วยริง
ยนอนอเก่งขึ้นนะ
ไอ้เด็กคุณยายหัน จักรยานไฟฟ้านะครับผมเกือบตกทุ่งนาแล้ว ออกมา ค่อยๆค่อยๆเออบอกวิโต้ครั้งกดไปเลยปวดโทษละวิ่ง เอ้ แม่ก็ไม่แม่ก็เลยเจอกันพอดว่ะ เราดูยายจะตกทุ่งนา
โอ้ย ไปได้ไหมเนาะ
ลุ้นๆนะครับผม สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม อันนี้คุณยายจะทดลองจักรยานไฟฟ้านะ ขี่เป็นไหมยาย
เมื่อตอนกลางวันก็พอไปได้อยู่แต่ก็กลัวแต่มันลืมก่อนนะ
โอ้ โหจะลืมอะไรง่ายเลยโอ้ยายแอบซ้อมแล้วนะครับวันนี้
แอบซ้อมเมื่อตอนกลางวัน
นะครับผม นี่เรามาดู
อันนี้เบอร์เอ้ยบอก
มาลุ้นกัน ที ดูนะครับ คิดว่าขี่ได้
อีน่าไม่ก็มันนี่
ก็มือเพลิงอยู่แล้วไง
ตี
ยายก็ดูไฟมันวะอันนี้นี่ นี่อ๋อยังมันยังไม่สุดเออเอาขึ้นวะ
โอ้ อันนี้เบอร์เอ้ยนี่
เออเบอร์เฮ้ย
ไปถูกทางเลี้ยวไปนู่นมันจะตั้งหลัก
โอ้ตั้งหลักไกลแท้ ดูนะ
เอ้ยไม่ใช่ง่ายเลย
กูฉลับทรายป่ะ
กลัวเลยเนาะ
อืม แต่ดู ไม่เร่งกี่ตัวกี่ตัววะเพื่อไปเบอร์อันนู้นเฮ้ย
ต้องค่อยๆ
คนวิ่งตามรถนะ เอามาลุ้นกันเอาดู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 นะ เอฟ ซี
แน่อย่าพึ่งเลย
เอามาเลย สังเกตที่ขานะครับเออเออเออ เอาไปเออวู้เป็นแล้วนะครับผม เออบายบาย นะครับผม เอาค่อยๆไปเออค่อยๆไป ยายอย่าเกรง ดูเกรงมากเลยดู ดูขาจะถึงจะถึงบ้านไหมจะเอาของไปทำบุญนะครับผม ดูดู ดูเลย เออไปได้ของแกแต่ว่าเต็มทางเลยนะสิ โอ้ แม่แม่ แม่ แม่กล้วยอะไร
โอ้
เอออ้าวกล้วยริง
ยนอนอเก่งขึ้นนะ
ไอ้เด็กคุณยายหัน จักรยานไฟฟ้านะครับผมเกือบตกทุ่งนาแล้ว ออกมา ค่อยๆค่อยๆเออบอกวิโต้ครั้งกดไปเลยปวดโทษละวิ่ง เอ้ แม่ก็ไม่แม่ก็เลยเจอกันพอดว่ะ เราดูยายจะตกทุ่งนา
โอ้ย ไปได้ไหมเนาะ
ลื่นๆนะครับผม เดี๋ยว
จะตกทุ่งนาจริงๆเลยเนาะ
เออเอาค่อยๆมา เออเลือกจึงอะพอดแม่ไม่จึงแต่จ้ะไม่เลือกลองปีจึงเลย
เดี๋ยว รถคลายเนาะ
เอาเลือกเออจ้อย
ตาขาวเลย เรียกตาขาว
เอออ่าอ่า
มันมีความตั้งใจเลยเนาะ
ได้ครับผม อันนี้ได้เลิกมาเออ อันดับแรกต้องเข็นก่อนมั้งจูงก่อนยาย
เออเนาะหัดจูงก่อนนะ
ดูดูดูอ้า
คือมีเพลง
อี มือมันหน้าจอเวียนะ
เออหน้าจอมันเมียน
เบอร์ติด เออนั่นแหละเออมาแล้ว เออมาหน่อย มา ค่อยๆนะ ยายมาสุด
เอ๊ะ คลังเอ้ยนี่เออ
อ่าดูดูมันมีโหมดตัวโหมดช้าโหมดเร็วอันนี้โหมดช้าสุดเลยนี่ เอาไป ค่อยๆค่อยๆรถแรงนะ
เย้
เออแม่ลื้อลื้อเหลิงแม่ลื้อจึงเหลิงแม่มือชงายชงายนะ เออ
ลูกเขา
เอา เอาเลย เอาเลยเลยเลยเออ เออหนูบานให้เลือกจึงลัง เลือกจึงเอออุ้ยได้แล้วเก่ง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 เออเบาเบา
อย่าอย่าค่อยๆ
เออเก่งแล้วเก่งแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆเลย
อ่ะ เดี๋ยวมารอดูนะสิ ครั้งแรกของคุณยายนะ เออ นะครับอันนี้เป็นจักรยานของขวัญวันเกิดนะครับผม นี่ ของขวัญวันเกิดคุณยายนะ เออเอา ไว้ขี่ไปไต่บาตร นะครับ อืม เออเป็นแล้วยายเป็นแล้วเออ เอาเอาไป เออเอาเป็นแล้วยายเป็นแล้วยกสองขาขึ้น
ไม่ยัง
ยกขึ้นเลยเอออย่างนั้นแหละแม่ให้เธอตะทะตะทานยกให้แต่เสียหลัก
อ้าวแรงจังเลย
เอา เนาะ แต่ชาก็จะเดินเอาตัวเนาะ
แหมมึงจะมานี่สิ
อาเฟ เออนั่นแหละ เราจะเจอยังไปได้ บิดแรงก็ไปแรงบิดช้าก็ไปช้าน่ะ
นั่นแหละ
เออ
กลัวนี่เลย
นี่ได้แล้วได้แล้ว
ยัง
อย่าอย่าเอาขาเบรกวะเวลาเบรกเอามือนะเบรกกำเบรก
มันกลัวมันล้มนะ
มันไม่ใช่จักรยานไหนจะเอาขาเบรกเนาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามไปดูคุณยายนะครับผม กลัวว่า จะไม่ถึงบ้าน นะครับ ตามไปดูก่อนนะครับ เอฟ ซี นะเห็นเยอะก็เยอะก็เยอะ แล้วก็หายไปใช่ลงนาแล้วบ่ ตามไปนะครับผม ไม่เจอแกแล้ว อยู่นู่นนะแม่ เฮ้ยแกขี่ได้ของแกจริงๆนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว แกก็ไปได้อยู่นะครับผม นี่นะครับในที่สุดเราก็มาตามจนทัน <laughs> แต่ดูแกเกร็งมากเลย <laughs> เฮ้ย เป็นไงยาย
โอ้ย
ไหวไหม
โอ้ย
เออมาขับมาเรื่อยๆนะผมโอ้เป็นแล้วนะ หลังจากซ้อมเมื่อวาน นะครับผม
แอบซ้อมกลางวันด้วย
โอ้ก็วันนี้แอบซ้อมนะครับ หรือ วันนี้ผ่านแล้วนะครับผม
เฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ย นะ ดูดูขาอย่าเอาลงมาเนาะ ดูดู ไม่เอาขาขาย่างด้วย ดูนะสิ ไปเลยคุณยายโอ้จะเอาขาย่างทำไม ดูนะ โอ้ โอ้ โอเค เดี๋ยว ดูอาขาเอาใหญ่ ขับเต็มทางเลยนะครับผม ขับไปยิ้มไปนะเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ตอนถึงบ้านนะครับถึงบ้านทวด ว่าจะรู้สึกยังไง นะครับ นี่ เอาเปิดไฟเลี้ยวไว้ใหญ่ <laughs> ดูชะโล ดูชะโลวันนี้เขาจะทำบุญบ้านนะครับผมเตรียมข้าวของมา เอ้า พี่จอดทำไมไม่เลี้ยวไปเลยเนาะ โอ้ <laughs> มาจอดเข็นเข็นอย่างนี้นะ อะไรก็ขึ้นแล้วก็ไปต่อนะ
ทางโค้งเนาะ
เอาเอา เอาไป พอถึงทางโค้งแล้วก็จอดไม่กล้าไม่กล้าเลี้ยวโค้ง <laughs> จอดจอดแล้วก็เข็นนะครับโอ้เดี๋ยว ดูดูเออ นะครับนี่ จะถึงบ้านแล้ว ดูแกเกร็งมากนะดูแขน โอ้ดูขา ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับผมนี่ เดี๋ยวมาถาม อู้ อันไหนกล้าขี่กับย่าไหม ดูดู
อันนี้คือว่าตั้งไหน
ก็บ้านเนาะ
อันนี้
อนุบาลกับบัตรสวิตเวียเออนั่นแหละ
เออ
อืม
ตัวเก่งไหมยากเก่งไหม
มือไหนย่าเก่งไหม
โยโอยกระจุย ไม่เมียนก็เลย
ยังไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลย
คิดเออเออ
โอ้เกรงมาตลอดเนาะกลัวเนาะ
เออ แต่ วันนี้วันนี้วันนี้ก็โอเคเนาะ
จ้ะวันนี้ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หัด
นะครับ พรุ่งนี้เก่งกว่านี้อีกนะครับ
ต้องหัดไปเรื่อย
แล้วตอนตอนเบรกได้กำเบรกไหมหรือว่าเอาคาเบรก
กำด้วยก็เอาขาด้วย
<laughs> นะครับผมโอ้กำด้วยอาคาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีให้กำลังใจคุณยายด้วยนะครับขอบคุณรถจักรยาน
จ้ะขอบคุณมากค่ะ
จากพี่แอนนะครับผมให้ของขวัญวันเกิดยาย
คุณพี่แอนมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อายายให้ ให้พรพี่แอนหน่อย
ก็ให้พี่แอนมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะคะ
นะครับ
คิดสิ่งใดให้ได้ดังใจมุ่งมั่นปรารถนา ขอบคุณมากๆค่ะอายุมั่นขวัญยืนนะคะ
ครับขอบ ครับคุณยาย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> คุณยายชอบมากนะครับผม